ນະມມະສ s ບະພະໂຕອະຣະຫໂຕສັມມາສັມພຸດທະຊານະມມະສາບະພະ หนนไ,ไหนนยหายหัวแก้กวหมดวะชัชวร์โอมูนนะ่าเวียนเอาโอมโูน่าเล่นเกมอะไรมาทุกทีเราปะพี่กินไม่เป็นดอกแม่แม่ก็น่าจะไปบอกหารับช่างแถวนี้เราเวียนแล้วมึงทำไรเนี่ยขุ่นท่องอะไร,รมึงท่องจังเลยวะก็เอ็งก็รู้นี่แต่เอง็งเมาแล้วเข้าไปนอนเท่าเวียนนอนไนอนโอ้โหบ้านอะงอาเจียนไปขอถูก่ะบ้านจะอาเจียอะไร ก็ดีว่าเมื่อกพี่เพิ่งทำวามสะอาดพี่เพิ่งปัดเพิ่งถูมาบ้าสะอาดเลยไม่เอ็งจะไปทำอย่างนั้นได้ไงอิเมียนจัดสะอาดเลยจัดโขดูมันถูกมากอิงเนียงไม่ได้นะนั่นหนังสือส่วนบนพี่มึงอยากได้ไหมเอาไปพี่เดี๋ยวนี้นะเมียนมึงอยากได้เอาในคองได้ครบอิงเมียน ไอ้พี่น้องหเหี้ยเพียงคงวัดแล้ว,ว่าอาบีวนแค่คนไม่ไหวไม่ทะยวอนนงไทยมันวนพิษสงบอกกับไอวงมึงคงหมดหวังจะไปถึงว่าสาวประเดี๋ยวกูจะลงดึงมึงลงนะรก นี่ทำไมฟู้หกตายผมสมองมึงย่าเอ้ยอยาหักหนักพวกสอนละบาคมีเบาคงเอ้ยจับภาดเหมือนเชื้อหลาขาวไอ้พวก อกกเอาที่กำลังพิมพมึงด<อ>้ไอูอเบียนพี่เบียนทาแบบนี้ได้หอเปียาพขอสังส่งซื้อหน่อรพีเป็นเวลาเดียวกับมาแหวนกะรับออกมา ทีหน้าวาดวาดเลยไอ้ชาชัวทีหน้าวาดวาดเลยไอ้ชาชัวใหญ่ที่ทำตัวเออชัวเดียวซ้ำใหญ่ที่ทำตัวเออชัวเดียวซ้ำ